เอาเนื้อเอาแนว
โอ้ย บ่ฮ้อนบ่แม่บ่เมื่อยบ่
ว่าบ่มีดอกบ่มีดอกเมียก็อดเอาภูมิใจ
แม่บ่สมอายุได้แม่ขึ้นมาซะแม่ ขึ้นมาซะแม่ คุณยายแช่มทองเฮ็ดอีหยังเนาะจ้านั่น
โอ้ยลูกเข้าใกล้ลูกละ
ดกตากแดดดีบ่แม่
จ้า
คือสิดูแท
โอ้
้
ยบ่ดูจังไดลูกละภูมิใจ
<laughs>
นี่
ป๊าด
สิปันให้ลูกให้เต้าไปปลูก
มันก็สมบูรณ์แต่แม่เงามันป๊าดดิ
ให้ลูกไปปลูก
โอ
เอาเนื้อเอาแนว
้ โอ้ย บ่ฮ้อนบ่แม่บ่เมื่อยบ่
ว่าบ่มีดอกบ่มีดอกเมียก็อดเอาภูมิใจ
โอ้ ลงเล่นน้ำตากแดดบานนี่
จ้า
โอ้ยจะเป็นแห้งหลาย
นี่เวลามันดินดมเท่านั้นหน่อย
โอ้มันดินลมบ่แม่
จ้า จังว่าแม่ ละดอกมันเอาไปกินอยู่
เขากินจังไหนแม่
ก็พูดหนูเพิ่น
โอ้
นี่เดี๋ยวจำมาคุ้งนี่แม่ไปเก็บ
โอ้นั่นบอกเขาเอิ้นดอกมันแม่
นี่ละดอกมัน
โอ
ดอ้กค่อยๆลูก
แม่ระวังโคนดูดได้แม่ ระวังโคนดูดได้แม่
ก็นี่บอกอันดู
ขี้ต้มดูดได้แม่
ไว้ดู
เอาแม่บอกว่าขี้ต้มมันลม
มันลม แม่ว่านั่น ว่างอันนี้เองว่างหันมันสิตายอยู่ดีที่ลูก
ค่ะแม่
มันเป็นอีก
โอ้จะเป็นแห้งหลาย
นี่เขาเก็บไปขายหากินนี่
โอ้สุดยอดเลยคุณแม่แม่ผสมอายุได้แม่ขึ้นมาซะแม่ ขึ้นมาซะแม่
เก็บอันนี้ให้ลูกคนนี้
โอ้ยขึ้นมาขึ้นมา เอาพี่น้องอันนี้ก็เป็นของพักพายคุณแม่เพิ่นนะคะคุณแม่แชมป์ทองอายุ73ปี ข้องเดียว เก็บได้เบิดปี เนาะแม่
จ้า
โอ้พุ่นนะ โอ้ โซ่ผลผลิตนะคะแม่พุ่นนะ โอ้ สุดยอดเลยคุณนี่ซ้ำเก็บความสุขเนาะค่ะแม่
จ้า
ได้เทิงแจกเทิงขายเอ้า
เนี่ยบ่ลูก ขาดลูกสิได้เด้นี่
โอ้
แม่ว่าเอ้ยผ้าค่ายบ่นั่นน่ะดอกนางเอ้ยแม่ว่าดับคักๆที่ละแม่ว่า
ค่ะ เกือบบ่ได้
จ้า
คุณพี่น้องเมืองการทำงานของคุณแม่เพิ่นบ่คือคนอายุ70กว่าเด้ค่ะพี่น้อง โอ้หัวใจนี่อายุเท่าใดแม่ ใจแม่อายุเท่าใดบ่แม่น73ดอกนี่เนาะ23
จ้า9 ปี
20ปี หัวใจ20เนาะค่ะ
เป่าให้เข้าหัวก่อน
เป็นความสุขค่ะแม่ ก็ต้องยินดีนำนะคะคุณแม่เนาะ
มาหัน
คุณแม่คะ นี่
ไปลูก
ค่ะพี่น้องเอาคลิปสั้นมาฝากค่ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ